สวัสดีจ้า มาพบกันในครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ได้เวลาแล้วนะคะ จะตำส้มตำค่ะมะละกอดิบที่คุณเลมโบ้ซื้อมาให้วันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นมาเข้าครัวไปพร้อมๆกันจ้า จ้าวัตถุดิบที่เราเตรียมเอาไว้ก็มีดังนี้นะคะ เครื่องปรุงก็เป็นบางส่วนที่เราเอามาตั้งไว้จ้า มะละกอพาพายา มะเขือเทศ tomater แครอท morötter ถั่วลิสง jordnötter มะนาว citron น้ำตาล socker ขนมจีน ritnudlar กระเทียม vitlök ก็มีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า fisksås ค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ fisksås น้ำปลาร้าก็มีนางฟ้า มีไม้และพันท้ายนรสิงห์นะคะ หมูเนื้อแดงค่ะ Fläskfilé ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะคะ คลิปบิดรีดค่ะ Fisksås ค่ะ น้ำปลา ใส่รสดีนะคะ รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็จะหมักเข้าไว้ ตำส้มตำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทอดค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรนะหอมก็จะเอาแบบว่า ทอดแห้งๆนิดนึงจ้ะ ตำส้มตำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทอดนะคะ หอมก็จะไม่ใส่อะไรมาก ก็เดี๋ยวจะทอดแห้งๆหอมๆทานกับส้มตำจ้ะ แข็งนะคะ แต่ว่าแอบเหลืองจ้ะ แข็งค่ะ น่าจะอร่อย จะมีรสหวานหน่อยเนาะ มะละกอค่อนข้างไปทางสุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ด้านนอกก็แข็งๆ ด้านในเริ่มสุกเลย ดีนะที่ตัดสินใจตำวันนี้จ้ะ ได้โคนๆหน่อย โคนๆก็จะแข็งสักนิดนึงนะ ปลายๆก็จะนิ่มๆค่ะ จะได้พอครกไหมเนาะพี่น้องเอ่ย พี่น้องจ๋ามะละกอของเราสุกค่ะ ด้านในนะคะ นี่ ทานเผ็ดแล้วเดี๋ยวมาทานหวาน <laughs> มะละกอสุกกับดิบอยู่ในลูกเดียวกันเลย น่าสงสารแท้ชีวิตเมียฝรั่งหลังเขานี่จ้ะก็ใช้แครอทเพิ่มนะคะ ก็พอได้อยู่2ครกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตำให้คุณแลมโบ้ก่อนนะคะ เพราะว่าของผักกาดหอมมันมีพริกค่ะพริกไม่ได้เอาออกมาวางเพราะพริกยังอยู่ในตู้แช่นะคะ ใส่ถั่วลิสงนะคะ ส้มตำแน่นอนจ้ะ <laughs> ตำของพี่โบตำถั่วลิสงก่อนนะคะตำได้ประมาณหนึ่งนะ ใส่กระเทียมจ้าวิทเลิกนะคะ น้ำตาลจ้า น้ำปลานะคะ fish sauce จ้ะ ก็กะตามเส้นนะคะ ชูรสจ้า เราจะตำน้ำตาลให้มันแหลกสักนิดนึงค่ะ <coughs> มะเขือเทศนะคะ แกซื้อมาแบบนี้จ้ะโอ้ย ตกใจหมดเลยฝาน้ำปลาแตก เฮ้ย ขวดน้ำปลาเด้ง มะนาวค่ะ จะใส่เส้นแครอทเอ้ย แครอทลงไปซัวให้แกสักนิดนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาใส่มะละกอค่ะ มะละกอตามไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่าเส้นมันนิ่มจ้ะ รสชาติพอดีละ แต่ว่าเราจะใส่เส้นมะละกอให้แกอีกเติมน้ำปลาลงไปนิดจ้ะ ชิมแล้วนะพี่น้องจ๋าอร่อยจ้ะในแบบฉบับของ ลูกเขย FC นะคะ หอมไม่เคยแซวเขานะว่าเขาไม่ทานเผ็ดกลัวเขาอายจ้ะ <laughs> รูปร่างหน้าตา ไม่น่าเชื่อว่าทานเผ็ดไม่ได้จ้ะทาน หลงทานไปแล้วท้องแกเสียจ้ะเขาไม่ชินเนาะ ชิมค่ะ แอบแซ่บอยู่เด้อ เปรี้ยวเค็มหวานขาดพริกค่ะ เอาละเดี๋ยวเส้นเขาจะ เละไปหมดจ้ะ <laughs> หอมถั่วลิสงจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะส้มตำของคุณเลมโบ้มาต่อด้วยส้มตำของผักกาดหอมกันนะคะ พริกแห้งแล้วก็พริกสดจ้าชิลลี่ กระเทียมค่ะ ตำพอบุบๆเนาะ หอมก็เลยมีถั่วฝักยาวมาเพิ่มนะพี่น้องเพราะว่า มะละกอของเรา ค่อนข้างไปทางสุกจ้ะ อาหารไม่มีสูตรตายตัวจ้ะพี่น้อง จะทานตำมะละกอดันมาเป็นตำถั่วครึ่งหนึ่งนะ <coughs> อุ้ย น้ำปลาร้าจ้ะ นิดๆหน่อยๆนะ3 วงไปเลยวันนี้นักร้องมาช่วย ไม้หนังฟ้าและพันท้ายนรสิงห์จ้ะนิดๆหน่อยๆเนาะหอมๆจ้ะ น้ำปลาจ้ะ ชูรสนะคะ มีเขียวมีแดงแล้วเดี๋ยวมีเหลืองจ้ะ สีสวยเชียว แล้วก็ได้ตำส้มตำใส่ถั่ว <laughs> ใช้สากลงไปทิ่มไม่ได้นะพี่น้อง เส้นของเราพร้อมที่จะเนียนทันทีเลย <laughs> ชีวิตน่าสงสารแท้ อยู่บ้านเราก็หล่นทิ้ง ก็มีสุกเต็มต้นก็มี ขอกันกินได้ตามหัวไร่ท้ายทุ่ง มาเมืองนอกก็ลูกละ200-300 บาทนะ ว้าย อร่อยไปอีก แซ่บนัวครัวผักกาดหอม ขอบพระคุณคุณสงวนทัพอาสานะคะ ที่ตั้งชื่อนี้ให้จ้ะ เสร็จแล้วจ้าส้มตำถั่วมะละกอของผักกาดหอมนะคะ ตอนนี้เสียงดังอยู่ที่ครัวคุณเรมโบ้กำลังต้มขนมจีนอยู่นะคะ ปิดเครื่องดูดฝุ่นนิดนึงจ้ะ ต้มขนมจีนที่ครัวคุณแลมโบ้นะคะ มาการีน ขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ครัวคุณเลมโบ้ด้วย ครัวไทยเล็กๆของเราด้วยจ้ะ เพราะว่าใช้สองเตานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บนัวครัวผักกาดหอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส้มตำสองครกของเรานะคะ มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานข้าวด้วยกันจ้า ข้าวเหนียวก่อนเนาะ ทานข้าว โอ้ย หอมจ้ะ เส้นมะละกอของเรา โอ้ย สุดยอดเลย ใช้ได้เลยจ้ะ ขนาดเส้นไม่กรอบนะ <laughs> ยอด อร่อย สองคำเผ็ดเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยทานขนมจีนนะ ทานข้าวเหนียวก่อนค่ะ อร่อย ของคุณแลมโบ้แยกเอาไว้ก่อนค่ะ แกยังไม่ตื่นนะคะ แซ่บนัวแท้ๆละทีนี้ สีขาวๆ แต่ก็เผ็ดดู หวานมะละกอจ้ะ มะละกอสุก อร่อยไปอีก คุณแลมโบ้เอาไปทานที่ทำงานแน่นอนจ้ะ แกบอกเอาไว้แล้ว อร่อยจ้ะ ต้มกาแฟไว้รอคุณแลมโบ้เสียงดังบ๊อกบ๊อกบ๊อก ทานเผ็ดแล้วทานหวานจ้ะ ได้ส้มตำแล้วยังได้มะละกอสุกด้วยพี่น้อง 2 in 1 กินได้ไม่เสียของจ้ะ หวานไปอีก เอามีเสียงคนเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ยพี่น้อง คุณคริสเตอร์เอาคุกกี้มาให้จ้ะ เพื่อนบ้านที่น่ารักเคาะประตูดังป๊อกป๊อกป๊อกนี่ค่ะ ฟรีซอกแกก็คือเป็นคุกกี้ที่มันไม่มีน้ำตาลจ้ะ เขาคิดถึงคุณแลมโบ้นั่นแหละ ดูค่ะ <laughs> กี่แพ็คเนี่ย 6ค่ะ ถ้าคุณแลมโบ้อยู่ก็คงจะเชิญมาทานกาแฟแต่คุณแลมโบ้ยังไม่ตื่นจ้ะ เขากลัวเราเสียใจ เขาบอกว่าเอามาฝากแลมโบ้นะ คุณด้วย <laughs> นี่จ้ะคุกกี้ อร่อยจ้ะ ก็ได้คุกกี้คุณคริสเตอร์นี่แหละ บางทีเพื่อนบ้านมานวดอะไรเงี้ย เพื่อนบ้านหลังอื่น <laughs> ก็ได้ทานกับกาแฟ หอม มันอ่านว่า Apelsinkakor sockerfri Apelsin คือส้มนะคะ Kakor ก็คือคุกกี้ Sockerfri คือมันไม่มีน้ำตาลค่ะ Apelsinkakor sockerfri <laughs> กรอบหอม แล้วก็มีรสส้ม อิ่มเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ๋าโอ้โห ส้มตำเผ็ดๆ แล้วก็มาทานมะละกอสุกแถมยังได้คุกกี้อร่อยจากเพื่อนบ้านใจดีด้วยนะคะ ลาภปาก <laughs> ค่ะก็จะขอตัวไปทำสวนสัก 40-50 นาทีแหละ เดี๋ยวคุณลัมโบ้ตื่นมาก็จะได้ดูหนังดูละคร กินอาหารเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแกก็ไปทำงานค่ะ ชีวิตแกก็วนเวียนอยู่อย่างนี้เพราะทำงานกลางคืนนะคะ มาถึงบ้าน 7 โมงเช้าค่ะ ก็นอนไปจนถึงบ่าย 3นะคะ แล้วก็ไปทำงานก็ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ อย่างเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะค่ะทำกินง่ายๆในต่างแดนค่ะ หรือว่าแซบนัวครัวผักกาดหอมนะคะ ขอบพระคุณคุณสงวนทัพอาสาที่ตั้งชื่อนี้ให้นะคะ ชอบค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ